ธนบัตรที่ระลึก 50 ปีนะครับ บรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับผมก็ ใครมีธนบัตรสภาพสมบูรณ์อะไรแบบนี้นะครับ ทาง ให้ติดต่อทางเราได้นะครับ ที่เฟซปาหนันนะครับ Line @panun888 แล้วก็เบอร์โทร 054067303 หรือว่า 054520719 นะครับ ก็ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกราชาภิเษกสมรสนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นธนบัตรที่ต้องบอกว่าที่มาที่ไปก็คือเป็นธนบัตรที่ระลึก 50 ปี ก็เลยเป็นที่มาของแบงค์50 นะครับ 50 ปี รุ่นนี้เป็นธนบัตรคนจะเรียกกันแบงค์50 บาทจัมโบ้นะครับ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยธนบัตรที่เป็นชนิดราคา 50 บาทเนี่ยก็เพิ่งเริ่มมามีตอนปี 2530 นั่นเองนะครับ บวกธนบัตรรุ่นนี้เป็นธนบัตรที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ ขนาดใหญ่มาก แต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่ใช่ธนบัตรที่ใหญ่ที่สุดนะครับ พิมพ์ออกมาประมาณ 999,999 ฉบับนะครับ ที่ระลึก 50 ปีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ธนบัตรตัวนี้จะเป็นธนบัตรที่เหมาะกับการนำไปเป็นของขวัญให้กับคู่บ่าวสาวในงานวิวาห์นะครับ ก็คือเป็นที่มาที่ไปคือมีนัยสำคัญเลยว่า ธนบัตรตัวนี้มันเหมาะกับการเอาไปทำอะไรนะครับ ก็คือว่าซื้อเป็นของขวัญให้กับคู่บ่าวสาวในงานแต่งงานนะนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบธนบัตรเนี่ยก็จะเป็นแบงค์50 อันนี้ดึงออกได้นะเขาจะมีซองพลาสติกใส่ให้ ตัวนี้จะเป็นลายน้ำนะครับ ลายน้ำตัวนี้จะเป็นลายน้ำคู่นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ แล้วก็มี ตัวเลข 50 ไทยนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นที่มาของแบงค์50 ปีราชาภิเษกสมรสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะครับภปรแล้วก็สกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบ มันเป็น งานโฮโลแกรมนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าปรับ อย่างเงี้ยก็จะเป็นภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าหน้าตรงก็จะเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ ก็จะมีลวดลายที่เขาใส่มา อันนี้ก็เป็นวันที่ ปราบดาภิเษกนะครับ พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ใส่มา เป็นธนบัตรที่สวยครับ เหมาะกับการเอาไปเป็นของขวัญให้กับคู่บ่าวสาวมาก เพราะว่าเหมือน เป็นทำมาในพิธีแต่งงานอยู่แล้วนะครับ 50 ปี ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับ ราคาของธนบัตรรุ่นนี้ก็จะมีตั้งแต่สภาพสมบูรณ์นะครับ รุ่นนี้ตอนที่ออกมาตอนปี 2543 เนี่ยจะอยู่ประมาณชุดละ 300 เท่านั้นเองนะ ก็คือมี แบงค์แล้วก็มีเล่มอะไรเงี้ยทั้งเล่มเลย แต่เป็นธนบัตรที่ทำออกมาน้อยมากครับ แต่ว่ามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอดเลย เพราะว่ามันมีนัยสำคัญก็คือแต่งงาน ธนบัตรรุ่นนี้สมมุติแบบ จะไปงานแต่งสักงานหนึ่งงานแต่งเพื่อนหรือว่างานแต่งแบบลูกหลานหรืออะไรเงี้ย ก็คือถ้า มองหาของสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับของที่มันมีมูลค่า แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจอะไรเงี้ยก็คือแบงค์ถ้าเป็นพวกเงินตราโบราณหรือว่าแบงค์พวกอะไรเงี้ยก็จะต้องเป็นรุ่นนี้แหละ ต้องเป็นรุ่นนี้เลย รุ่นนี้จะพิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ทำออกมา ด้านหน้าก็จะมีพระปรมาภิไธยย่อนะครับตราสัญลักษณ์ภปรสกนั่นเองนะครับตัวนี้ แบงค์จะอยู่ในสภาพสมบูรณ์อย่างนี้เลยนะอันนี้คือ ถ้าพวกเนี้ย จะอยู่กันที่ประมาณ 1,000 ถึงประมาณ 2,000 นะครับปัจจุบันนะราคาปัจจุบันที่มีการซื้อขายกันที่ผมเห็นนะ ก็ถ้า มีปกสภาพเก่าหรืออะไรเคยเห็นต่ำสุดประมาณ500มั้งครับ500ถึงประมาณ 2,000 อ่ะจะอยู่ประมาณเนี้ยนี่คือมีปกกับแบงค์นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูที่สภาพปกด้วยหรืออะไรเงี้ยบางทีก็จะมีชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวแปะอยู่ตรงหน้าหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันแสดงความเป็นเจ้าของแบงค์ไปแล้วอะไรเงี้ยครับเวลามาซื้อขายหรือว่าเราจะเอาไปอีกงานนึงมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมดังนั้นราคามันก็เลยไม่ค่อยแพงถ้าเป็นตัวอย่างนั้นอ่ะจะราคาถูกมากเพราะมันใช้ได้แต่แบงค์อะครับปกบางทีปกมันใช้ต่อไม่ได้อะนะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นธนบัตรที่สภาพสมบูรณ์มากอันนี้จะไม่มีอะไรเลย มีรอยตรงมุมนิดนิดเดียวครับไม่ ตัวธนบัตรจะสวยสวยอยู่ แล้วก็ถ้ามีพวกแปลกๆที่มันจะแพงขึ้นจากนี้ก็คือเป็นพวกตัวเลข ธนบัตรตัวอย่างอะไรเงี้ยฮะพวกตัวเลข รุ่นนี้จะเป็นเลข6หลักนะเพราะว่าพิมพ์ออกมาแค่ 999,999 ฉบับแปลว่าเลขตอง1ตอง2อะไรเงี้ยจะมีในระบบแค่อย่างละใบเท่านั้นเองนะครับหายากมากพวกเนี้ย อันนั้นอย่าไปพูดถึงเลยเพราะว่าปกตินัยสำคัญที่ซื้อเข้ามาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของการซื้อเพื่อเอาไปเป็นของขวัญให้กับคู่บ่าวสาวในการแต่งงานนะครับใครมีธนบัตรรุ่นนี้ผมรับซื้อนะ คือติดต่อเข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกถ้าเป็นแบงค์เปล่านะสมมุติมีแต่แบงค์นะมีแต่แบงค์เปล่าๆแบบไม่มีซองไม่มีอะไรเลย ราคาซื้อขายจะอยู่ประมาณ200ถึงประมาณ700 ถึง 800อ่ะอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ที่สภาพแบงค์เคยเห็นเก่าสุดที่ได้มาเนี่ยคือเก่ามากคือมีรอยพับรอยขาดอะไรเงี้ยอันนั้นคือตอนนั้นได้มาต่ำกว่า200ด้วยซ้ำ คือ สภาพมันด้วยนะครับพวกของพวกเนี้ย หลักๆคือซื้อสภาพต้องดูเป็นหลักเลยตามที่บอกใครมีก็ติดต่อเข้ามาได้พวกเนี้ยรับซื้อราคากลางๆจะอยู่เล่มประมาณ 1,000 นะ ซื้อขายประมาณ 1,000 ถึงประมาณ 1,500 ไม่เกินนี้ก็คือจะมีพวกตัวเลขกับหมวดอะไรเงี้ยเพิ่มเข้ามา เล็กน้อยโอเคนะครับ สำหรับธนบัตรตัวนี้ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับติดต่อเราเข้ามาได้ที่ เฟซปาหนันนะครับ Line @panun888 หรือว่าเบอร์โทร 054-067-303 นะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้ตลอด ใครสนใจของอะไรหรืออะไรเงี้ยครับที่เอาไปเป็นของที่ระลึกหรือว่าอะไรเงี้ยก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะ พวกเหรียญที่ระลึกหรืออะไรเงี้ยราคาไม่ได้สูงเลยหรืออะไรเงี้ยครับที่เราก็จะแนะนำได้ <laughs> อย่างเงี้ยแบบบางคนแบบว่าอยากไปงานแต่งก็ไม่รู้อะไรก็คือจะเป็นธนบัตรตัวนี้เลยอันนี้ผมแนะนำตลอดเลย ใครไม่รู้ว่าจะเอาไป เพราะว่าตอนไปงานแต่งของรุ่นพี่หรือเพื่อนผมก็จะใช้ธนบัตรตัวนี้แหละ ของขวัญให้ นะครับ ก็โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับตัวธนบัตร 50 จัมโบ้นะครับ รุ่นนี้ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ